ฮัลโหลสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบผมคุณนะฮะนาย Pattun นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Among Us Among Us ช่างแม่งผมอ่านว่า Among Us แล้วกันนะครับ กับเพื่อนๆของผมอีก 8 คนนะครับ รวมผมก็เป็น 9 คนแล้ว โอเค ทุกคนทักทายหน่อยดิ
โย
โอ้แดโล
สไปคูมาซี
โย
เร็วเร็ว
เฮีย
map ที่เราก็จะมาเล่นกันวันนี้เนี่ยมันเป็น map ใหม่ที่มันเพิ่งอัปเดตมาเมื่อวันที่เท่าไหร่วะ มีใครบอกได้บ้าง
ที่หนึ่ง
31ค่ะ31ค่ะ
31 มีนาใช่ไหมโอเค มันเป็น map ชื่อว่า Airship นั่นแหละ ซึ่งเป็น map ของ เกม comedy ชื่อดังที่ชื่อว่า Henry Stickmin นั่นแหละ เดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆ ผมอาจจะมาเล่นให้ดูก็ได้ครับ ซึ่งเป็นเกมที่สาหาใช้ได้ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราวันนี้เราก็จะมาพาทั้ง 8 คนเนี่ยไปทัวร์กันใน map Airship นะครับ ทุกคนปิดไมค์ครับ ปิดไมค์ปิดไมค์ มาทุกคนปิดไมค์ดูซิ เราจะใครจะเป็น Impostor มา โอ้ยเราเปิดมา crewmate เลยแฮะ อ๋อใช่ เขาจะมีให้สถานที่ให้เลือกเกิดได้นะครับ เพราะฉะนั้น โหมดเนี้ยเราสามารถเลือกเกิดได้ด้วย นะครับ map ไม่สิ map นี้เราสามารถเลือกเกิดได้ด้วย โอเค ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า map นี้เนี่ยผมเพิ่งมาเล่นสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยว <laughs> เปิดมามึงก็ sabotage แล้วเหรอ เดี๋ยวหยุดโอเคมีแอนิเมชันอยู่ พีทแก้แล้วนะพีทแก้แล้วนะเดี๋ยวฝั่งนู้นไปยังไงอะ เฮ้ยฝั่งนู้นจะไปยังไงอะชิบหาย <laughs> ตรงนี้มีดินสอดีด้วย เฮ้ยไม่แก้สักทีวะ กว่าจะแก้อะไรวะมา task ที่เราจะมาทำวันนี้เนี่ยก็เป็น task ใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาทัวร์ว่า task ใหม่ที่เรามีวันนี้คือ task อะไรมั่งซึ่งข้อเสียของ map นี้ที่ผมสารภาพว่าผมไปเล่นแอบเล่นมาคร่าวๆนะครับเฮ้ยห้องอาบน้ำโอเค ซ่อมปุ๊บ ซ่อม โอเค task complete ซ่อมอ่างอาบน้ำโอเคอะไรเนี่ยต้องไปซ่อมไฟอีกแล้วใช่ไหมนะเฮ้ย map มันกว้างจริงครับ map มันกว้างจริงใช้บันได โอเคเรา <laughs> อยู่ตรงส่วนไหนแล้ววะ โอเคได้ power เรียบร้อยแล้วนะครับ HCL นี่คือเพื่อนคนใหม่ที่มาเล่นวันนี้ด้วยครับนั่นคือโคกาสะนะครับ เรียกเขาว่าโคกาสะครับหรือผีร่มนั่นแหละอุ้ย map มันใหญ่มากอะเอาจริงอะ โอเค map ใหญ่มาก แล้วตรงนี้เราจะไปยังไงคือ map นี้เนี่ยเขาเอาถอดแบบมาจากเกม Henry Stickmin Airship แบบ คือ copy paste เลยยังว่าได้อะผมดูจาก map แล้วอะเขาทำมาได้ดีเยี่ยมเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมีคน อ่ะ เจอครับเปิดไมค์
ว้าว
เปิดไมค์เปิดไมค์
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่นะหมอ
เปิดไมค์แล้วเมย์ก็หลุดใช่ไหม
ไม่นะ
เหรอใครวะ
โอเค
เฮ้ยหลุดโอ้
บอกว่าเจอศพที่ฝั่งซ้ายไม่รู้ว่าเป็นห้องอะไร
เดี๋ ยวมันเปิดแผนที่ตอนนี้ได้ปะเพราะกูรู้สึกว่าแมปแม่งใหญ่มากแล้วก็บอกไว้ก่อน
เปิดไม่ได้
ว่าทุกคน
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
บอกไว้ก่อนว่าทุกคนเนี่ยในที่เนี้ยเล่นแมปสดๆใหม่ๆร้อนๆกันเลย
ประตูเปิดยากมากเลย
ผมจะไปซ่อมไฟแต่คือผมแบบเดินหลงหนักมาก
อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือน
ใช่ผมก็เดินหลงมากครับโอเคมาไหนขอหลักฐาน
คืออันดับแรกเลยอ่ะกูไม่สงสัยแพท
ศพอยู่ฝั่งซ้ายใช่ปะ
ซ้าย
ศพอยู่ฝั่ง
ห้องไหนห้องไหน
ห้องไหนห้องไหน
ถ้าอยู่
ว่า
ฝั่งซ้าย
มัน ไม่ได้อยู่ห้องล่างห้องบนนะอยู่แถวแถวห้องกลางทางด้านซ้าย
ไอห้องอาวุธเปล่าวะเท่าที่จำได้อะเพราะว่าเคย
ห้องกลางทางด้านซ้ายเหรอ
ไม่ถ้าฝั่งซ้ายอ่ะกูกับแพทอะบริสุทธิ์
ผมแช่อยู่ ผมมาอยู่แช่ฝั่งขวากับรวมกลุ่ม
ฝั่งซ้าย
ไอตอนที่ไฟดับอะผมเดินไปสวนกับไอหมอพอดี
เอ้ยเดี๋ยวแต่ว่านะทำไมแมรี่ตอนเราจะไปแก้รหัสทำไมแมรี่ไม่เห็นแก้สักทีเลย
แก้แล้วแต่ว่ามัน พิมพ์รหัสผิด
มันแบบ
อ๋อก็เห็นพีทกับแมรี่แก้กี่ครั้งก็ไม่เห็นจะแก้เลย
ผมเลยจะไป
มันน่าจะมี error ตรงที่ว่ามึง input code เสร็จแล้วมันเปลี่ยนโค้ดพอดีอะ
ใช่
อ๋อโอเคมาสรุปคือหลักฐานมีใครเจออะไรไหมเพราะรู้สึกว่าแบบนี้แมปใหญ่มากแล้วมัน
ไม่นะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ไม่รู้อะไร
แมปมันใหญ่มากแต่มีใครที่เดินแล้ว
คนที่ผม
speed มันเร็วผิดปกติป่ะเพราะว่า
ไม่มีไม่ speed เท่ากันหมด
พอ
ไม่ไม่เห็นเอางี้ก่อนกูกับแพทอะไม่น่าใช่เพราะกูเห็นว่าไอ้แพทอะอยู่ตรงทางขวาตลอดเวลา
ไกลกันมาก
เอ้ยเอ้ย
ไม่
เฮ้ยหมูติ้งกับเอแล้ว
เว้ย ผม skip
เอ้ย
ผม skip ก่อนนะผมยังหาหลักฐาน
นะผม skip ก่อน
คิดไปเลยไปเลยไม่มีใคร
ไม่พอ
คือแมรี่ยืนยันได้
โอเคโอเค
เพราะว่า map เพราะว่าจากที่ดูก็คือ <laughs> โอเคปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์
แมปมัน
คือมันสามารถเลือกเกิดได้ไงโอ้เราต้องมารูดรหัสบัตร โอเค มาผมนี่เทพรูด ผมนี่เทพเล่นการรูดบัตรจริงๆเลยนะฮะ มาเราจะไป Engine Room ตรงนี้ใช่ปะซ่อมสายไฟก็ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากเล่น Among Us กับผมเนี่ยหรือ Among Us กับผมเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์หรืออยากจะมาเล่นกับผมได้นะครับเฮ้ยนี่ไงแมป ตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่เขาเรียกว่าเก็บทรัพย์สินของ Henry Stickmin เหมือนกันเลยครับโอเคอันนี้ทำอะไร มาทำโอ้โห ต้องแต่งตัวใช่ไหมเนี่ย ใช่เห็นเขาบอกว่า task ของแมปนี้มันยากนะครับ มันก็ยากพอสมควรอยู่แหละ แล้วกูต้องรูดบัตรอีกใช่ไหมเนี่ยโอเค เอ้าอะไรเอ้าไวไป เอ้า <laughs> ตอนแรกกูบอกว่าเป็นเทพแห่งการรูดบัตรสุดท้ายเป็นไงเฮลแดก เฮ้ยทำไมประตูแม่งปิดตลอดเลยวะโอ้ต้องเสียเวลามารูดบัตรกี่ เร็วไป โอเคอันนี้ อ๋อใช้ลิฟต์นะฮะใช้ลิฟต์ โอเคเราสามารถกดใช้ข้ามได้ เดี๋ยวแก้57742ปุ๊บ โอเคแล้ว อย่าเพิ่งมาทำนี้อันนี้ผมจำได้ผมเก็บโอ้โห ผมเก็บ ผ้าเช็ดตัวมาแล้วเราต้องมาใส่อย่างนี้เหรอ เฮ้ยอย่างนี้ impostor มันก็สามารถมาจ้วงได้ง่ายเลยนะแต่มันก็ต้องแลกกับ map ใหญ่อะนะ โอเค มาเก็บผ้า task complete ต่อไปเหลือหูยด้านขวาไปยังไงอะเนี่ย อ่ะอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราสามารถเลือกจุดเกิดได้ใครที่เลือก task อะไร วันนี้โคกาสะ อันนี้ quest คืออะไรอ่ะ หาสัญญาณเหรออ๋อใช่หาสัญญาณหาสัญญาณ เร็ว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 หาสัญญาณเนี่ยสัญญาณกู๊ดเลยกู๊ดเลยกู๊ดเลย โอเคกู๊ดกู๊ดกู๊ด แม่งเอ้ยคือต้องมาหาสัญญาณเน็ตบนเรืออย่างนี้อีกเหรอไม่ดิบนยานงี้เหรอเหลืออันสุดท้ายละ ปุ๊บแล้วผมก็จะจบ quest ของผมแล้ว2 3 4เยี่ยม task complete quest เสร็จหมดแล้วที่เหลือก็จับตัวคนร้าย impostor นะฮะ บิ๊กเปล่าวะ บีป่ะไม่รู้อะขี่ก่อน <laughs> กูแย่งลิฟต์พวกมึงไปก่อนนะงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูห้อง Security ทางด้านล่างกันก่อนแล้วกัน
I'm back.
Up What บิ๊กเหรอ บิ๊กเหรอโคคาซะโคซารีโคซา report เลย report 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 เออนั่นแหละโคคาซาเออ
สีน้ำเงินใน main hall ค่ะสีน้ำเงินใน main hall
เมน
เป็น
ฮะ
กูไม่รู้ main hall อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้ย
Main hall ก็น่าจะเป็นกลางยาน
main hall ที่มันมีแบบห้องถ่ายรูปห้องถ่ายอะไรอย่างเงี้ยห้องนอนอะไรพวกเนี้ยผมก็เดินผ่าน
อ๋อ
medical อะมาตรง ห้องเอเขาวงกต electric หลังจากแบบอยู่ในเขาวงกตพยายามหาทางอยู่นานก็ขึ้นบันไดมา hall แล้วก็เจอศพนอนอยู่
คือถ้าเกิดเราปล่อยผ่านใช่ไหมถ้าเกิดสมมติ
คือ ใช่
เราไม่โหวตอะแล้วมันฆ่าอีกสองคนนี่เราจบเกมเลยนะไม่ดิ
คือ
มันฆ่าอีกคนนึงเราจบเลยอะ
เราต้อง เราต้องโยนคนที่แบบว่าเราสงสัยที่สุดเลย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้หลักฐานก่อนคือตาเนี้ยผมเห็นตาแพทประมาณสองสามรอบไอครั้งล่าสุดก่อนที่เขาตายคือเขานั่งแพลตฟอร์มข้ามไปอะแล้วผมไม่ได้ตามเขาไป
อ่ะ ก็เห็น ใช่
แล้วผมคือผมไป
เอาไงอะ
kitchen ไปนั่งทำเบอร์เกอร์ไง
เฮ้ย
ตอนไฟดับ
อีก 8 วิ
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวใครทำ task ใกล้จะเสร็จแล้วบอกเลยตอนนี้กูเสร็จแล้วเดี๋ยวกูวิ่งตามเลย
เอาไงเอาไงใครอะ
เราเสร็จ
task อะเหลือใครอะ
โคกาสะไม่เห็นบิ๊กลงมาเหรอโคกาสะไม่เห็นบิ๊กลงมาเหรอเอาจริงดิ คือหลักฐานมันคาตาเลยนะเมื่อกี้คือ มันคาตามากเลยโอ้ยห้องสวยมากอะบิ๊กเขาลงมาปุ๊บนั่นแหละบิ๊กนั่นแหละบิ๊กผมจับได้แล้วคนหนึ่งคือบิ๊ก
You failed.
โย
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วกูกำลังสงสัยไอ้น็อกซี่อยู่พอดีเลยไอ้หัวขี้คู่เขียว
โย
ผมกำลังสงสัยคุณบีอยู่พอดีเลยว่ามัน
เนี่ยกำลังสงสัย
คือกูก็สงสัยมานานแล้วล่ะไอตอนแรกที่หมอมันตายอ่ะคือมันไม่
เดินแปลก
กู
มีใครเว้นช่องว่าง
กูขอพูดก่อนนะกูขอพูดก่อนนะไอ้เหี้ยทับบิ๊กแม่งพุ่งมาฆ่ากูเว้ยแล้วเมลี่ก็เดินตามหลังมาไม่เห็นนั่นบิ๊กไอ้เหี้ย
อ่ะ
แก๊งหัวเขียวครับแก๊งหัวเขียวครับ
ไอ
ไม่
ตอนแรก
โคกาสะครับโคกาสะครับโคกาสะครับ
ฮะ
ไม่ได้ว่าโคกาสะนะแต่ว่าไอตอนที่เจอศพอะโคกาสะไม่เห็นบิ๊กลงมาเหรอ
ไม่เห็นอ่ะ
ยัง
ผมอาจจะเห็นแต่ว่าผมจำไม่ได้โอเคนะผมโฟกัสแต่ตัวเองอยู่ตอนนั้นอ่ะ
<coughs> เอาแม่เอ้ยไม่ให้กูพูดเลย ไม่ให้กูพูดตั้งแต่ตอนแรกอะตอนที่กูนั้นอะกูสงสัยไอ้บิ๊กมากเพราะว่าไอ้บิ๊กอะมันวิ่งผ่านกูไปแล้วไอ้
อ่า
มันเดินไปห้องตรงหมอมีหมออยู่อะมันไปฆ่าหมอกูกำลังจะ
นั่นแหละคือไม่คือจุดนั้นอ่ะคือตอนนั้นกูเดินทางเด็กกูแล้วกูฆ่าไปแต่จับ
คือ
กูเลยไม่บอก
แบบว่าไงดีอะคือผมโฟกัสแต่ตัวเองผมไม่ได้สังเกตใครเลยอะผมแบบผมเจอใครผมก็รู้สึกแบบเฮียทุกคนน่าสงสัยไปหมด
คือมิสเตอร์บีใช่ไหม
เขาอะโชคดีแต่โคกาสะ
สวย
เฉียไป
โอเค
เกือบ
โชคดีที่ผมเป็นคนไม่ได้สังเกตสิ่งรอบตัวเลย
โอเค
เอครับใครหาย
ตอนแรกไม่ได้คิดเลยนะว่าบีจะเป็นเห็นตามตลอดไม่ฆ่าสักที
Let me see มารอบนี้เอ้ยแต่ว่าใช้เวลาโหลดนานอยู่นะเนี่ย กูอีกแล้วมา ได้เวลาผมต้องเป็นนักสืบแล้วครับ เราจะเกิดที่ main hall ก่อนแล้วกันเราจะเกิดที่ main hall นะครับ อ่าน8อ่านแป๊บหนึ่งกูขอเก็บผ้าเช็ดตัวก่อนพวกมึงก็ sabotage กันไว้ชิบหายเลย โอเคเอ้ยแต่โชคดีนะแบบนี้มีจุด sabotage อยู่อันเดียวอ่ะใช่ไหมโคกาสะ ใช่ไหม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 ผมเก็บผ้าอยู่เก็บผ้าอยู่เก็บผ้าอยู่ เนโกะก็เหมือนกัน โอเคทำ task เสร็จแล้วอันนี้ทำอะไร Put away pistol อ่ะใครตายวะ เมฆแล้ว
ครับผมใคร
เจอ
ตรงไหนฮะ
ตรงไหนฮะ
หลังยานปะตรงแถวๆ cargo อ่ะทางจะขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวขอถามก่อนไอตอนไฟดับก่อนที่จะโหวตเมื่อกี้
อืม
ใครอยู่ไหนกัน
คือ
ผมเป็นคนแก้ไฟเองครับ ผมอยู่ตรงห้องเขาเรียกว่าอะไรห้องที่ถัดมาจาก kitchen อะ
แปลว่าโคกาสะ safe
ใช่กูอยู่
เราอยู่ ห้องไอ้ใกล้ห้องน้
แล้ว Pattun นะ
เราอยู่ห้อง Engine Room
อ๋อ
Engine room ตรงฝั่งไหนวะ
ฝั่ง
แล้วศพ
ข้าง
แล้วศพเจอที่ไหนนะ
ศพเจอที่ไหน
เจออยู่ cargo ตรงห้องหลังสุด
ผมจะ sus คนที่อยู่ฝั่งขวาไว้แล้วกัน
เดี๋ยวมาซัสกู
เดี๋ยว Engine Room ของเราอยู่ซ้ายใช่ไหมเออซ้ายซ้าย
หมอกูซัดมึงเฮียเราเล่น
เดี๋ยว
มารอบนี้เราจะไปเกิดที่ kitchen กันนะฮะ เราจะมาทำอาหารกันโอเค อ๋อใช่เราจะอยู่ฝั่งซ้าย แล้วเราต้องไป ทำอะไร ไปหาสัญญาณเน็ตต่อ อันนี้เราต้องทำอะไร วาง pistol ใช่ไหมอ๋อ เก็บปืน โอเค เก็บปืนหนึ่งปุ๊บ เอ้ย เอาจริงนะ crewmate น่าจะหยิบปืนพวกเนี้ยมายิง impostor ทิ้งได้นะเออปืนดาบพวกเนี้ยน่าจะหยิบมาได้นะ กระสุนน่าจะมีแถวนี้แหละ เออใช่ แล้วผมลืมบอกไปว่ามหาลัยผม ตอนนี้ก็งานเคลียร์เสร็จหมดแล้วนะ ก็ยินดีด้วยกับ Pattun นะฮะ เนโกะเอออย่านะอย่านะ มึ <laughs> งจะทำอะไรที่ส้วมเนี่ยข้าหมกส้วมไม่เอานะ อันนี้อะไร โอ้ยกูต้องรีบซ่อมสายไฟแล้ว โอเค2 3 4ซ่อมเสร็จแล้ว โอ้ย เสียงเปิดประตูห้องน้ำมึงโคตรดังเลยสุด โอ้ย task อยู่ตรงนู้นกระจุกอยู่ตรงนู้น2อันเลยเหรอ เคไป drive power เรียบร้อยแหก task เสร็จหมดแล้วที่เหลือจับผิดคน อันนี้ห้องแอดมินอ๋อโอเคห้องแอดมินอยู่นี้ผมจะอยู่ตรง cockpit นะอ่าฮะ ไป engine room โอเค อ้าวเมหลุดอีกแล้ว นั่นไงเจอคนศพเจอศพ ตายคู่เลยเหรอ เอ้ยเดี๋ยวตาย3เลยดีกว่า
โอ้โห
ผมค่อนข้างจะเชื่อใจเนโกะนะเพราะว่าเนโกะตัวตอนนั้นเนโกะจะฆ่าผมก็ได้แต่ก็ไม่ได้ฆ่า
เหมือนกันเชื่อใจเนโกะเหมือนกันเพราะเนโกะไม่ได้ทำอะไรเลยสงสัยแม
ไอตรง quest หาสัญญาณมือถืออ่ะผมเห็นโคกาสะอยู่แล้วผมก็ไปทำด้วยถ้าเกิดโคกาสะเป็น impostor จริงอย่างป่านนี้เขาฆ่าผมหมกแล้วก็ทิ้งศพลงยานไปแล้วล่ะ
แพทเชื่อใจผมเหรอ
ใช่
คิดว่าเป็นแมรี่
แต่ผมไม่เชื่อใจแพทว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่คิดว่าแมรี่กันไหมแบบฆ่าเองแล้วโหวตเองเงี้ยเป็นไปได้ไหม
แล้วทำไมโคกาสะไม่เชื่อใจเราอ่ะ
เชื่อใจ
เราแค่แบบว่ามันไม่มีจุดที่ผมเชื่อใจคุณได้เพราะว่าแบบผมไม่เคยเจอคุณเลยอ่ะ
เอาจริงๆป่ะเราทำ quest หมดแล้วอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยโหวตกูไม่ กูไม่ได้
กูซัดพีทกูซัดพีทกูซัดพีท
ไม่กูไม่ได้
แล้วดูเอาไม่ใช่ impostor ชิบหายแล้ว อ้าว ห้วย
โง่ไอ้เหี้ย
วัยรุ่นโคราชเว้ย
ไม่ตอนแรกกูสงสัยแมรี่แล้วกูกลับจากแมรี่เว้ย
กูโดนฆ่าหมกกล้องครับ
ใครแล้วใครดูกล้องอ่ะ
กูเนี่ยไอ้เหี้ย
แมรี่ค่ะ
ผู้เสียนึงคือที่พีทกับโทรศัพท์ไม่ใช่แค่ในโกะ
ใช่
กูสายไม่เชื่อใจในโกะไอ้เหี้ย
คืออะไรรู้ไหมที่หลายๆที่อะกูเห็นในโกแบบมันทำตัวแบบไม่คิดจะฆ่ากูอีกกูก็เลยแบบมัน
ที่จริงอ่ะไอ้จุดที่บอกว่าในโกะไปอัพโหลดอ่ะที่จริงอ่ะมันลายไอ้สัตว์
ใช่
ในโกะไม่ลายไอ้เหี้ย
ดูการจับคู่นะ impostor รอบที่แล้วสีเขียวเข้มกับเขียวอ่อน impostor รอบก่อนหน้านี้ก็เป็นวัยรุ่นโคราชอะไร impostor รอบนี้ต่อไปจะเป็นอะไรน้ำเงินกับฟ้าเหรอ
ซิมไอ้เหี้ย
อย่าใช้หลักเกณฑ์แบบนั้นเชียวนะ
เดี๋ยวเราเป็น impostor กับแพทเอง
ซิมซิม
โซมาไม่โซมา
ซิมซิม
เราไม่โซเราไม่โซ
โหลดน้ำด้วยฮะ <laughs> สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นไอสัตว์ <laughs> เราจะเลิกเกิดที่ <coughs> กระสวยแล้วกัน ห้องกระสวย เราเอ้ย quest อะไรอ่ะอัญมณีนี่เขาให้ทำอะไร โอ้โหเช็ดเหรอ เช็ดรูบี้โอเค แล้วดูเสียงเช็ดของมันเอ้ยกระเป๋านี้ผมจำได้ในเฮดดี้สติ๊กมินเป็นกระเป๋าที่ไว้เก็บไงเดินตามทำไมเดินตามกูทำไม มาล้างรูปหน่อย โอเคปกติการล้างรูปเขาจะเป็นการจุ่มน้ำอย่างนี้แล้วรอตั้ง1 นาทีเลยโอ้โห ปาไปทำ task อื่นรอล้างรูป อันนี้ทำอะไรอ๋ออาบน้ำบิ๊กอาบน้ำใช่ไหม เอ้ยกูมี quest ที่อยู่ซ่อมสายไฟโอ้ย quest กระจุกอยู่ตรงนี้หมดเลยดีกว่าเก็บ1 2เฮ้ยโอ้โหล่างบิ๊กนั่นแหละตาจะหน้ากู
first blood ว่ะใครว่า
บิ๊กจัด
เข้าใจนะว่ามันกูเข้าใจนะว่าคนอัดคลิปแต่แบบ
เพื่อแพทย์เดินมาข้างบน แล้วกูเห็นศพไอ้นอนอยู่นั้น และอีกอย่างคือเห็นใครไม่รู้เดินไปข้างหน้า
ผมเป็นพยานว่ามิโซลินเนโกะ
ดูกล้องอยู่
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่า
ต้องอยู่กู
ไอเนโกะไม่อยู่ kitchen เลยเว้ยอีกคนหนึ่งที่ผมเห็นก็คือไอมิสเทอเรียสแต่ว่าอยู่หายไปเลย
ส่วนฉันแมรี่แล้วก็เมย์อยู่ด้วยกัน3คนไม่ไปไหนเลย
อยู่ตรงไหนผมอยู่ตรงไหน
แม่งติดเป็นอะไรเลย
ใครเห็นโคสาบ้างเนี่ย
เราเห็นอยู่นะแบบ
ผมเกิดตรง kitchen มา security แล้วก็มา electric เจอมิโซลินที่นั่นผมดูกล้องผมเห็นมิโซลินอยู่ที่ cargo พอดี
แล้วก็เดินกลับไปดูกล้องแทน
คือผมอยู่ที่
แล้วก็
ตอนนี้คือตอนนี้กูซัดพี
คือบิ๊กเมื่อกี้อีกนิดเดียวอ่ะแต่ลืมไปว่า vision ของ crewmate อ่ะมันนิดเดียวอ่ะอีกนิดเดียวก็จะเห็นแล้วอ่ะบิ๊กแล้วไม่ดูการฆ่าของแม่งอะส้นตีนที่หายเลยสุดเอ้ย โอ้โห impostor มึงเป็น impostor ที่ฆ่าได้แบบมึงไม่เกรงใจคนที่ทำท้าอยู่ข้างหน้าชิบหาย การ <laughs> กูต้องซ่อมอ๋อไม่ลืมไปผีซ่อมไม่ละ โอเคกด emergency
ขอดาวน์โหลดเส้นหน่อยเถอะ ดาวน์โหลดหนึ่งวิกดทำ
ไม่เช็คไว้ก่อนเผื่อมีคนโดนฆ่า
ตอนที่ขาวลงมา อยู่กับใครนะ
อยู่กับแมรี่แล้วก็เมย์สีเหลืองกับสีม่วง
โอเคงั้นกูยิงซัด ดำอ่ะ
ซัดดำ
ผมอะผมก็ซัดคุณนะทำไมคุณมาอะไรผมเงี้ย
อ๋อการพูดไม่
ไอตอนที่คุณเจอผมอ่ะแล้วผมไปนั่งดาวน์โหลดอยู่ตรง cargo อ่ะคุณเดินไปไหน
อ่ะผมก็กำลังเดินทำ quest ไง
ไม่เดินผ่านไปไหนไปห้องไหน
ก็เดินขึ้นไปห้องข้างบนไปห้องน้ำแล้วก็เดินเลียนไปเพื่อจะไปทำ quest ข้างบนต่อ
ผมตามบอก
แล้วต้องถามก่อนว่าไอตอนเดินขึ้นไปเจอใครบ้าง
เจอใครไหมเหรอผมจำไม่ได้
โอ้จำไม่ได้แม่งเดินกับแมรี่
ไอ้ท่านบิ๊กทำไมอย่างนี้มันซัดจังเลย
ใช่มันซัดจังเลย
ทำไมอ่ะทำไมทุกคนถึงต้องมาป้วยผมอ่ะผมไม่ผิดอะไรเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยผมจะไม่ทำอะไรเลย
โหวตหน่อยไหมโหวตสักรอบไหมโหวตสักรอบไหม
ไอ้เหี้ย quest ผมได้นานนี่อ่ะนี่ผมจะ
เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคุณนะ
มาต้วยนะเฮ้ย
เพราะว่าคุณหน้าตาเหมือน
อะไรอ่ะ
โคนันอ่ะ
อะไร
จริงนี่ฮาเลยพอรู้แม่งเกือบจะ
รีบเล่นหน่อยนะสงสารคนอัด
สงสารคนอัด
เหี้ย เหรอวะไอ้เหี้ยอย่าทำงี้ดิ
กูเหนื่อยกับการกูเคยเหนื่อยกับการใส่ซับอ่ะนะแต่ช่างแม่งอ่ะเพื่อความสนุก
คุณสีดำครับคุณหน้าตาเหมือนคนร้ายในโคนันเกินไป
น่าจะไม่อยู่
แค่ผมใส่ skin นี้ทำไมทุกคนถึงถามว่าผมเป็นคนร้ายวะ
ใครมันโหวตกูวะ
ใครโหวตไหนวะใครโหวตไหนใครโหวตไหนวะ
นั่น วัดแล้ว
แตก
บิ๊กตบมือท่านบิ๊กเย้
ทำไมไม่ปิดว่าเป็นหรือไม่เป็น
เฮ้ยเออใช่รูป task complete แล้วลืมเก็บรูปโทษที มาว่าผมปิดไมค์ Discord ยังวะ เหมือนกูเป็นแม่บ้านแห่งยานเลยวะเหี้ยต้องมาเก็บผ้าเช็ดตัวเนี่ยแล้วผ้าเช็ดตัวมึงก็วางระเกะระกะอย่างนี้ตลอดอ่ะ โอ้ย quest อะไรเนี่ย ต้องทำไงอ่ะ หยุดยังไงวะ อ๋อกดปุ่มนี้ใช่ไหม โอเคกดปุ่มนี้มา ปุ๊บ โอเคโอ้ quest แม่งก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย อัพโหลดผ่านมือถือกับไม่อย่างนี้ก็มีนะแล้วใครมาส่งข้อความระหว่างเล่นวะโอเค task ผมเสร็จหมดแล้ว นี้น่าจะเคลียร์นะน่าจะเคลียร์นะ อ๋อคาเซนตาย
อยู่ทำไมอยู่กูรู้สึกซัดแมรี่วะ
แล้วเจอศพที่ห้อง medical
แล้วก่อนหน้านี้ใครดูกล้องถามก่อนเห็นเดินผ่านไอห้องคลังไหม
มีผม มีบิ๊กมีเนโกะ
แล้วก็ไอ้โคกาสะด้วยล่าสุด
แล้วก็โคคาสะเพราะงั้นคนที่เหลือซัดก็คือแมรี่กับนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ผมก็สงสัยแมรี่
แต่ผมจะบอก
ถ้างั้นก็แมรี่แหละ
ไปแมรี่เหมือนกัน
เดินออกจากห้อง medical แล้วหมอเดินสวนลงมาเนโกะก็ยังอยู่ในห้อง
ก็เลยฆ่าทิ้งเลย
ไม่ไม่ค่ะ
ใช่ใช่กูวิ่งเคยวิ่งผ่านอยู่ ตอนไอ้ ตอน sabotage ตอนโดน sabotage กูวิ่งผ่านหมออยู่ วิ่งเดิน
แต่นั้นก็ยิ่งลดความสงสัยเขาอีกว่ามันเหลือใครเพราะว่ามันเหลือแค่แมรี่อะ
มีใครเหลือท้าที่แบบยังทำไม่เสร็จ
เอาวิ่งตามเข้ามาวิ่งดู
เดี๋ยวท้าดาวน์โหลดอ่ะ
มิโซมันยังดาวน์โหลดไม่เสร็จอีกเหรอ
โหลดแล้วใครกดปุ่มล่ะ ถามหน่อยเถอะ
มันโหลดแค่10 วิทำไมมันใช้นานจังวะ
ก็10 วิคือขึ้นออกจากห้องปืนแล้วขึ้นไปด้านบน
มาเฉลย
ก็สวนกับบี
นี่สิ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอพูดอย่างหนึ่งนะกูโดนรอบสองแล้วรอบที่แล้วโคกาสะเห็นบิ๊กเดินสวนใช่ไหมรอบนี้บิ๊ก ยืนทำ task อยู่และกูโดนฆ่าจากด้านหลังและกูขอถามหน่อยไอ impostor ที่ฆ่าคนต่อหน้าคนทำ task อะมึงจิตใจทำด้วยอะไรวะ
ใจทำด้วย แค้นมีวันสลาย
แม่ง
ไม่แป๊บนึงได้ไหม
กูกำลังจะทำ task กับบิ๊กเว้ยเพราะกู task เดียวกับบิ๊กแล้วคันนี้แม่งจ้วงหลังกูแบบว่าบิ๊กช่วยกูด้วยปุ๊บบิ๊กหันมาไหนวะแม่งเหลือแต่ศพไอ้สัตว์
บิ๊กไม่เห็นแต่โดน combo บิ๊กบีเว้ยเฮีย
ใช่ ว่า
ปรับให้ ไม่รู้ว่าเป็น impostor
ไม่รู้ว่าเป็น impostor จะดีเหรอ
ดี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 
เพิ่มความ
มันจะเพิ่มความยากให้ด้วย
มาโอเคปรับ confirm eject เป็น off แล้วนะโอเคงั้นกด